โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ลูก สี่สิบเจ็ด มิลอยากลองกับ ห้าสาม ใช่ไหม
ใช่
พวกเดิมแคมใส่แคมอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
คันแดงนำว่ะรอบนี้ เฮ้ย ยังไง ห้าสามไหล เดือคันแดงแดก <laughs> ไหลว่ะโอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง YouTube ตากล้อง
ติ๊ก เต๋อครับ
โอเคแต่หายหายไปนานเนาะ
อืม
ตากล้องหายไปนานแล้วทุกคนเพิ่งกลับมา ตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้ว อี พี เท่าไหร่วะสามหรือสี่
สองบ่สามสาม
เออ สองตอนเทสเนาะสามเออ
อืม
อี พี สามทุกคนจำไม่ค่อยได้ มาเทสให้ดูอีกแล้วดูดูวัยรุ่นเท่าไหร่นี่พลังเท่าไหร่สี่สิบ
สี่สิบเจ็ดครับ
อยากลองสี่สิบเจ็ดมิลอยากลองวิ่งกับห้าสามใช่ไหมเซนะ
ใช่
<laughs> เน็กแม่นวะอยากลองวิ่งใช่ไหมเออขอขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับทุกคนพอดีเปิดช่วงประมาณสี่โมงเนาะ
ใช่
รถเยอะรถเยอะนิดนึงทุกคนส่งรถเงากิฟเลยยีดยังได้เลยคันนี้ก็รถเสียแน็กมาเดิมนะทุกคนมันอยู่สเตอร์สิบสี่ยี่สิบหกนะไปจัดมาใหม่จนเข้าประมาณนิดนึงนะทุกคนคันนี้เออเจต้าสเตอร์เท่าไหร่คันนั้นคันแดงเมื่อกี้ยี่สิบหกนะทุกคนสิบสี่ยี่สิบหกคันนี้สิบสี่ยี่สิบเจ็ดดูดูย่นเข้าไปอีกด้วยเท่ากันไหมเกียร์ออกนะเห็นไหมทุกคนเออประมาณนี้แหละรู้สึกว่ารถเจต้าจะเงาเงากว่าเดิมนั่นนี่ไปทำอะไรมาไปทำอะไรมานี่ <laughs> โซโซขออภัยนะทุกคนส่งมันได้นิดนึงใช่ไหมไปย่นเข้าอีกใช่ไหม
เย้ขี่สาวเป็นพ่อวะ
<laughs> ประมาณนี้ทุกคนเอาไหม
เฟรมใหม่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยไหมเซต้าสวัสดีสวัสดีกล้องหน่อยหายหายไปนานเออโอเคทุกคนฟังเสียงกันเลยทุกคนมาฟังเสียงเซต้าโอ้
อะไรก็ได้ครับ
ข้อลานเหมือนกันนะเดี๋ยวโอ้ติดมือว่ะเซต้าไปทำอะไรมานี่
แสงแรงแม่งเอ้ย
ทำไมมันรัวตัดรัวกว่าเดิมรอบมาวะ
ใส่กล่อง
เฮ้ยเอาดี
ใส่อะไรนะ อะไรนะ
มาเสียเที่ยวโอ้เสียไม่เสียเที่ยวเสียเน็กต่อเออทุกคนเปลี่ยนได้แล้วทุกคนแก้แล้วเออดูดีว่ะเห็นกูเนาะ
คอยไฟครับ
โอ้โห สุสีนะทุกคนคลิปนี้ผมว่า สนุกแน่ <laughs> จะได้ เสียงแบบนี้ถ่ายแบบไหนอีกแล้วใช่ไหมเสียตาโอเคนะทุกคน
หายมาแล้ว
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวดูถนน ที่เดิมนะ จะลองวิ่งอีก โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวลองออกดูให้ดูทีละคันแล้วกัน Let's go ไปทุกคนเสียตาออกก่อนนะ ขอให้ดูก่อน เบิร์นยางไหม
รถมาครับทุกคน
เฮ้ยท้ายอะไรนี่ ยีดท้ายหมูสามอ่ะของดี เงียบๆนะทุกคนวัยรุ่นหมูสามว่ะจริง โอเคโอเคสตาร์เลย พอแล้วเลย เอ้ยสุจีมาเสียวิทย์ต่อเลย เอาดิเอาดิยังไงหรือให้ผม <laughs> คุณก็ได้
ลองลองลองกัน
เออเออลองลองกันทุกคนแต่ทีละรอบเอาเลยเลยชีวิต แต่อยู่ดิ เอาชีวิตเอาเลย เอาเลยทุกคนชีวิตนะทุกคน ได้ได้ได้ ทุกคน เป็นยังไงกัน <laughs> เสียงเต็มนะทุกคนโอ้โหผมว่าสุดแน่คลิปนี้ เราเยอะนิดนึงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวลอง เอาใส่เอากันเลยใส่กันเลยแล้วกัน
วิ่งไม้แห้งกันมา
<laughs> ดูรอยดูรอยนิดนึงนะ สุดอยู่นะเดี๋ยวนะทุกคน มาแล้วครับทุกคน
ทำได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ
เดิมแกมเป็นไงเราไหว
ได้แค่นี้ก็ได้ดีใจแล้ว
อยากลองใช่ไหมอยากลองกับห้าสามใช่ไหม
ไม่ครับ
<laughs> ลองดูมาใส่กันเลย เจตาเรา Let's go นะครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มพันเมตรนะครับทุกคนผมอยู่ช่วงประมาณ ห้าร้อยเมตรนะ โอเค เห็นไหมทุกคน สองคันเลย เยสเอาดิ เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เฮ้ยใครแดก เกี่ยวเบ้านิดนึง มาแล้ว เสียงเต็มจัดทุกคน เฮ้ยสูสีว่ะ คันไหนไหลคันไหนไหล ห้าสามไหล ไหลไปไหม เฮ้ยสูสีพันเมตรว่าไง ไหลไหมเป็นแฮกไหล เต็มจัด ทุกคนคันที่สองมาแล้วเฮ้ยเกือบเข้ามา ตีคู่ แล้วมีปัญหาเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวดูรถกันนึง ว่าเป็นอะไรเมื่อกี้คันที่สอง <laughs> เกือบเข้าปากเราเกือบลงของ ทุกคนเมื่อกี้รถอะไรคันท่อี
มีม น้ำอันนี้มันมีปัญหาเนาะ
มีปัญหามันวอดใช่ไหม
เกียร์สองบอลเลย
ตึ๊ดๆเลยหรือว่าโอกลง
เออ หกลงดับปุ๊บต่อเกียร์ใหม่
อะไรยังไงเรา เป็นไงดีว่ารอให้เครื่องเย็นก่อน
เดี๋ยวมันจะมาเชื่อม
โอเคเสียต้า
เติมแล้วเปลี่ยนเหรอ
ให้เปิดดูน้ำมันนี่ <laughs> เผื่อมีปัญหานิดนึง เปิดที่เลย เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้
มันนี่
เออ
เสียวะ
เปิดนี่เอาหนานี้ก่อนกระพริบบอ
เสียงไปอีก
นี่ก็มา ได้ไหม
เออ
เออก็ได้อยู่นะไม่เป็นไร
กระพริบเลย
กระพริบมันเป็นไอเซต้าเมื่อกี้ออกได้ไหม
ได้
โอเคคำคำนั้นทุกคนจัดให้แล้ว เดี๋ยวเราเราชมคันนี้สตอรี่ใหม่เดี๋ยวไล่มากับห้าสามนะใส่กับห้าสามได้ไหม ก็มีอยู่
ก็มีกลางเลย
เออ
ก็หลวมเลย
เดี๋ยวต้องรอเครื่องเย็นนิดนึงทุกคนรถแคมทอมีปัญหา โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูตอน เทสกันอีกเลย let's go แก้ปัญหานิดนึงทุกคนเริ่มแล้วทุกคนคันที่สอง คันแดงนำว่ะรอบนี้ เฮ้ยยังไง ห้าสามไหล เดือคันแดงแดก <laughs> ไหลป่ะ เฮ้ย เฮ้ย นิดนึงนิดนึงทุกคนยกคันเร่งนะทุกคน มีปัญหานิดนึง <laughs> โอเคครับทุกคนเมื่อกี้มีปัญหานิดนึงเป็นไรชีวิตเรารถส่วนเหรอ
อืม
ขออภัยนะทุกคน เกือบแล้ว <laughs> ไงเซนิก
ฮะ
เกือบแล้วเหรอ
กับตาย
ผ่อนเบรกทันใช่ไหม
นี่เลยมันเกิดความไม่สีเมื่อกี้
เออเกือบแล้วเซต้าเบรกอยู่ปะ
อยู่
เกือบแล้ว
ไปห้างมันมาไกล
กำลังสีสวน เอายังไงเริ่มจากทางนี้ป่ะสัน
อะไรเบิร์ด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่ทุกคนไปทางนี้เลยพอนั้นพ่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวพอมองตามองพอมอง เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะสีดาพอมองพ่อมองถึงกูยูนเนี่ยเออเดี๋ยวเขายกคันเร่งเดี๋ยวก็มาเลยโอเคนะโอเคทุกคนเริ่มจากตรงนี้นะเอาใหม่ เซตามเหมือนเดิมด้วยให้เซเน็กอันนี้พอสวนเออเน็กในการเราสู้ๆ โอเคทุกคนไปดูตอนเทสอีกเลย ครับทุกคนก็กลับมาที่เดิมแล้วนะ ที่ที่หลบเนี่ย เมื่อกี้เป็นไรเสียเนี่ย
ตายครับ
<laughs> เป็นปัญหาหนึ่งแต่ว่ารอบรอบที่สามใครเข้า หรือว่ามีรถสวน รอบตอนมาหันออกไปนะ
ลาตา
อ๋อเซต้าแล้วโอเคนะทุกคน ก็ทำมานานแล้วอยากลองเฉย ก็ถือว่าได้อยู่ ก็มีเพียงเท่านี้เลยทุกคนไม่มีอะไรมากทุกทุกคลิปมีความเสี่ยงใช่ไหมเสียเนี่ยเสี่ยงหลายอย่างผมเลย <laughs> ไม่ใช่ชีวิตเรา พอยัง
ยังอยู่
<laughs> คันนี้ก็ทุกคนรอชมเลยนะ เฮ้ยกดเกิน
เฮ้ย
โอเคนะทุกคนไม่มีอะไรเฮ้ยลืมลืมเลยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคันนี้เปลี่ยนหลายอย่างแล้ว
เรามัน
อี พี ต่อไป โอเค ก็ มีเพียงเท่านี้แหละทุกคน โอเคไหมเซต้าเรา อี พี ต่อไปทำไง สนุกกว่านี้ มันกว่านี้
หน้าตายกว่านี้ครับ
<laughs> ก็ฝากกดติดตามทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย เกือบแล้วนะเกือบไปไหนไปหวันหรือหรือขิด
ต่อไปเครื่องยนต์เสียกว่านี้ครับ
ไปหวานครับไปหวาน
<laughs> เกือบไปหวันแล้วทุกคน
ต่อไปเครื่องยนต์เสียกว่านี้ครับ
คลิปต่อไปก็เสียวกว่านี้นะทุกคนเซต้าบอกจะจัดให้ โอเค โอเค ฝากมีอะไรไหม Facebook TikTok ฝากอะไรไหม เดี๋ยวขึ้นให้ เซต้ามี TikTok อะไรไหมเดี๋ยวขึ้นให้ ยังไง โอเค วิทขึ้นไหมวิกกี้ โอเค โอเคเซเน็กเหมือนกันเนาะ
ถึงทวิต
<laughs> โอเคทุกคน เจอกัน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย